โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง นอสตราดามุสเมืองไทย ชี้เกิดสงครามโลกครั้งที่3โสรจะนวลอยู่หรือฉายานอสตราดามุสเมืองไทยทำนายดวงโลกค่อนข้างแน่นอนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ซึ่งสงครามครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจะกินระยะเวลายาวนานไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีนับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากขณะนี้เพราะว่าด้วยอิทธิพลของดวงดาวส่งผลทุกอย่างที่ถึงเวลาแล้วต้องเกิดสงครามขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงได้ยากแม้ดูเหมือนว่าสามารถเจรจาได้แต่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิดจนเป็นสงครามขนาดใหญ่อีกครั้งของประวัติศาสตร์โลกที่มาจากประเทศซีเรียรัสเซียอเมริกาตะวันออกกลางเช่นอิหร่านแถบเอเชียจีนเกาหลีเหนือไต้หวันทุกอย่างเริ่มชัดเจนแล้วประเทศใดไปอยู่พวกไหนเป็นจุดที่ถึงเวลาของจริงเกิดความขัดแย้งหนักมากขึ้นอย่างจบไม่ได้ซึ่งทั้งหมดเป็นไปตามดวงดาวโลกคุมประเทศใหญ่ๆดาวพฤหัสย้ายอยู่ในราศีตุลในลัคนาราศีพฤษภของดวงโลกตกภพอริเล็งดาวมฤตยูในราศีเมษเป็นวินาศกับดวงโลกรวมทั้งดาวราหูเล็งตั้งฉากกับดาวมฤตยูดาวพฤหัสเล็งดาวมฤตยูเป็นวินาศกับลัคนาโลกดาวเสาร์เคลื่อนมาอยู่ในราศีธนูเมื่อดวงดาวใหญ่ๆมาพร้อมกันเล็งหักศอกสามเหลี่ยมซึ่งยังไม่มีครั้งใดเข้าล็อกกันขนาดนี้ต้องเกิดรุนแรงมากๆใช้เวลายาวนานเกิดต่อเนื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่ได้สู้กันด้วยกำลังต่างก็โจมตีกันด้วยอาวุธต่างๆที่ร้ายแรงมากขึ้นทุกรอบทำให้คนเสียชีวิตจำนวนมากมายน่าสงสารพลเมืองตาดำๆถึงเวลาหยุดไม่ได้เหมือนไฟลามทุ่งจะเป็นสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบ ขณะที่ประเทศไทยนายกรัฐมนตรีจะต้องระวังจะเกิดเหตุขัดแย้งรุนแรงขึ้นอย่างมากและหยุดไม่อยู่ดังนั้นอย่าตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดเพราะผลกระทบจากสงครามส่งผลมาถึงรัฐบาลและความเป็นอยู่ของคนไทยด้วยโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ด้านเศรษฐกิจที่วางแผนไว้สวยหรูต้องหยุดชะงักลง จากที่เป็นกระแสข่าวถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกเศรษฐกิจรวมถึงการสู้รบสงครามต่างๆในต่างประเทศซึ่งบอกถึงสภาวะที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งด้านการปกครองการเมืองหรือเศรษฐกิจโลกแต่สิ่งที่หลายคนเป็นกังวลเมื่อได้ยินข่าวที่มีการต่อสู้หรือก่อความไม่สงบในต่างประเทศนั้นจนอาจจะทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3อย่างที่หลายๆคนกลัวนั้นซึ่งความรุนแรงของสงครามคงจะไม่ใช่การสู้รบรุนแรงเหมือนครั้งสงครามโลกครั้งที่2ที่ผ่านมาแต่จะเป็นสงครามที่ใช้ทั้งอาวุธเคมีหรือสงครามทางเศรษฐกิจการปกครองมากกว่า ทั้งนี้เราต้องมีสติในการพิจารณาข่าวที่ได้รับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงและไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปถึงแม้เราจะเป็นประเทศที่อาจจะยังดูไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเราเองก็ไม่ควรประมาทและควรหาข้อมูลเตรียมตัวให้เราพร้อมถ้ามีเหตุการณ์เกิดความไม่สงบหรือเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นวันนี้เราก็มีวิธีสำหรับการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นเราจะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องและเตรียมพร้อมเพื่อสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับตัวเรา เตรียมพร้อมรับมืออย่างไรหากสงครามหรือความไม่สงบ 1. ด้านที่พักอาศัย แน่นอนว่าหากเกิดการก่อความไม่สงบขึ้นอาจมีการใช้อาวุธหรือความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นที่พักอาศัยหรือบ้านของเราต้องสามารถคุ้มครองทุกคนให้พักอาศัยได้อย่างปลอดภัยอาจเพิ่มความสูงของกำแพงหรือรั้วบ้านขึ้นเพื่อป้องกันคนนอกหรือการเข้าปาสิ่งของเข้ามาในบริเวณบ้านและรั้วกำแพงบ้านควรห่างจากตัวบ้านหลังคาควรมีความแข็งแรงป้องกันการทะลุหรือแรงปะทะจากสิ่งของที่ตกลงมาบนหลังคาได้และควรมีห้องที่มีความแข็งแรงของผนังหรือสามารถหลบจากแรงระเบิดหรือสารเคมีที่อาจมีการใช้ในเหตุความไม่สงบนั้นได้มีการล็อกที่แน่นหนาที่จะป้องกันการบุกรุกเข้ามาได้ 2. ด้านเครื่องอุปโภคบริโภค อาหารเครื่องนุ่งห่มและของใช้ต่างๆถือเป็นสิ่งจำเป็นเพราะในยามฉุกเฉินเราเองก็คงจะไม่สามารถออกไปหาได้ตามร้านค้าหรือที่ไหนเพราะต่างก็ปิดและเป็นอันตรายที่จะออกไป ดังนั้นควรมีการเก็บกักตุนอาหารและน้ำดื่มให้มีปริมาณเพียงพอต่อสมาชิกในบ้านอย่างน้อยเป็นเวลา5วันอาหารควรเป็นอาหารที่รับประทานง่ายไม่ต้องมีขั้นตอนการปรุงที่ยุ่งยากเพื่อให้เก็บรักษาได้นานและลดการใช้เชื้อเพลิงต่างๆควรเก็บไว้ในที่มิดชิดเพื่อป้องกันการเจือปนของสารพิษต่างๆนอกจากอาหารแล้วอุปกรณ์ยังชีพจำเป็นต่างๆเช่นไฟฉายถ่านไฟฉายยารักษาโรควิทยุทรานซิสเตอร์ต่างๆก็ควรมีเตรียมไว้เพราะช่วงเวลานั้นยารักษาโรคก็คงเป็นสิ่งที่หายากพอสมควรควรมีเตาแก๊สเล็กๆไว้สักอันหนึ่งเพื่อป้องกันเมื่อมีการตัดไฟหรือไฟดับเราจะได้มีใช้สำหรับประกอบอาหาร 3. ด้านการเงิน ในสภาวะความไม่สงบหรือก่อเหตุนั้นร้านค้าธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆก็คงจะปิดไม่เปิดบริการและควรเริ่มสังเกตและเตรียมพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆเมื่อเริ่มมีสัญญาณถึงความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้นเราควรเบิกเงินสดมาเก็บไว้จำนวนที่เพียงพอสำหรับใช้จ่ายหรือเดินทางในระยะหนึ่งเพราะถ้าเรามีแต่บัตรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็อาจไม่สามารถใช้งานได้ในช่วงเวลานั้นจึงควรมีเงินสดติดตัวไว้ แต่ก็ไม่ควรนำออกมาจากธนาคารจนหมด เพราะก็เสี่ยงและอันตรายเช่นกัน ที่สำคัญอย่าห่วงทรัพย์สินมากกว่าตัวเอง เพราะเมื่อถึงเวลาเราควรนำของมีค่าเท่าที่เราสามารถนำติดตัวไปได้กับเราเท่านั้น ที่เหลือควรมีตู้เซฟสำหรับจัดเก็บไว้ภายในบ้าน และหากมีการคาดการณ์ได้ว่าเหตุการณ์ความไม่สงบนั้นอาจใช้ระยะเวลานาน ก็ควรใช้ช่องทางเดินทางเพื่อออกจากพื้นที่นั้นไปยังที่ปลอดภัยก่อน เมื่อทุกอย่างสงบแล้วจึงเดินทางกลับมา 4. ด้านสุขภาพและจิตใจ ต่อให้เรามีเงินอาหารเสบียง หรือที่พักอาศัยที่ปลอดภัยแค่ไหน แต่หากสุขภาพของเราไม่ดีนั้น ก็อาจจะทำให้คุณต้องลำบาก ยิ่งในช่วงที่มีความไม่สงบเกิดขึ้น ฉะนั้นเราก็ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง พร้อมสำหรับสิ่งต่างๆที่เราจะต้องเจอ หรือการเดินทางที่จะต้องเกิดขึ้น ถึงไม่จำเป็นว่าจะทำเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น แต่เราก็ควรเริ่มทำมันตั้งแต่ตอนนี้ อย่างน้อยเมื่อสุขภาพเราดี ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราอยู่แล้ว และที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คงจะเป็นในเรื่องของจิตใจ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น ก็ย่อมทำให้เกิดความเครียด ความกดดัน หรือความทุกข์ สิ่งที่เราควรทำคือมีสติ ตั้งรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มองโลกในแง่ดีให้มากขึ้น ว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะสงบลง ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นเมื่อจิตใจย่ำแย่ ร่างกายก็จะทรุดหนัก คราวนี้ทุกอย่างก็จะแย่ตามมาแน่ๆ ดังนั้นสุขภาพกายสุขภาพใจเราต้องดูแลให้ดีเช่นกัน ข้อแนะนำต่างๆที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกท่านคลายกังวลกับการเตรียมพร้อมตัวเองอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น แต่อย่างไรก็ดีที่เราได้บอกไว้ข้างต้น ก็เป็นเพียงการบอกเพื่อให้เราได้เตรียมพร้อมก่อนล่วงหน้า ซึ่งอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้ เราก็ไม่ควรคิดมากหรือเก็บมาเครียดจนเกินไป ทำให้เสียสุขภาพกันไปก่อนล่วงหน้า อย่างน้อยเราได้เตรียมพร้อมรับมือและมีสติ เท่านี้เราก็อุ่นใจได้แล้ว เราจะสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างแน่นอน